สวัสดีครับผม Canon Setup นะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ลุย บอสด่านสุดท้ายในเกาะที่ 2 นะครับ เกาะมูสเปลฮามนะฮะ บอสชื่อว่า Surtur นะฮะ ใน map Ash Basin นะฮะ บอกเลยว่าบอสตัวนี้หลายๆ คนบางคนอาจจะมีปัญหากับมันนะฮะ แต่ว่า ผ่านไม่ยากนะครับ อ่ะมาดูกันเลยว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปจัด skill นะฮะว่าจัดแบบไหนดีนะฮะ อันนี้ทีมผมเป็นเสก2นะครับเสก2แล้วก็ตู้1นะแล้วก็เป็น Acolyte Acolyte ฟังไม่ผิดฮะ Acolyte ครับอ่ะ status ตามนี้เลยนะครับของเสกตัวหลักผมนะ แล้วต่อมานะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นของพี่ตู้นะ ตามนี้เลยผมลงเป็น Dex AGI นะฮะเพื่อออก skill เร็วนะครับวิทลงแค่นี้แหละเขินๆนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเสกนะครับ อัพตามนี้เลยนะ เป็น INT แล้วก็ DEX DEX เยอะๆนะครับ จะได้ไล่เวทเร็วๆนะครับนะ ต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นส่วนของ Acolyte นะฮะนี่มีวิทด้วยเพราะว่าเดี๋ยวน้อนจะตายไปซะก่อนนะครับ คือต้องมีวิทไว้เพื่อ ไม่ไปไวอ่ะแล้วก็ส่วนของ skill ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟ pillar แล้วก็เป็นไฟกระจายนะเพื่อ buff ทีมนะ แล้วนี่ของตู้นะครับ ก็จะเป็น skill นี่เลยเพื่อเป็น barrier ก่อนแล้วก็ Endure นะครับ เพื่อที่ออก skill ตัว ที่ 3 ได้ไวนะครับ เพราะว่าตัว delay มันจะน้อยมากๆนะครับนะ Smite เป็นตัวทำ damage เลย แล้วก็เป็น heal ทีมนะครับ heal หมู่เลยนะ อ่ะต่อมาเลยนะครับก็จะเป็น skill ของเสกอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว damage หลักนะเป็นไฟ pillar ตามด้วยไฟกระจายนะเพื่อ buff แล้วก็ลดเกราะศัตรูแล้วก็ stun นะครับแล้วก็นี่เลยเป็น skill ที่ใช้ขัดจังหวะการไล่เวทของ Surtur นะครับผมอ่ะต่อมาเลยดีกว่าสำหรับเจ้า Acolyte นะฮะนี่ใช้ skill แค่นี้พอนะครับผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนเป็น Monk หรือว่าเป็น Priest ดีนะฮะนี่ตามนี้เลยใช้ skill แบบกรุบกริบเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะประมาณนี้นะไม่เยอะไม่มากมาย แล้วก็ส่วนของสัตว์เลี้ยงตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นธนาทอสแล้วก็ เอ็ดก้าให้พี่ตู้นะฮะแล้วก็เป็นโกเลมให้เสกตัวรองนะครับ แล้วก็จะเป็นมูนไลท์ ให้ Acolyte นะฮะโอ้ไล่ๆเหมือนกันเลยนะ ประมาณนี้เลยสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับผมใครสามารถอัพเพิ่มได้อัพเพิ่มไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายไม่ต้องกลัวแบบไอ ตัวเรียกว่าอะไรกระดูกมันจะหมดนะฮะ อัพเพิ่มไปเลยอัพเพิ่มไปเลยจัดให้เต็มนะฮะ เพื่อว่าเราจะได้สู้อย่างสบายใจนะครับ นะเพราะว่ามันได้ทุกวันอยู่แล้ว โอเคส่วนของการต่อสู้นะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะพาเพื่อนๆไปสู้กับนี่ มาเลย อ่ะเจ้า Surtur นี่มัน skill มันจะมี skill ที่เป็น burn นะคือแบบเป็น skill ที่ทำให้เจ็บปวดรวดร้าวมากๆนะฮะในการสู้กับมันนี่เห็นป่ะ เราต้อง stun มันบ่อยๆนะไม่พยายามไม่ให้มันออก skill ได้บ่อยนะครับไม่งั้นนี่เจ็บปวดทั้งทีมนะฮะ อ่ะเนี่ยพอเลือดเจ้า Surtur นะฮะต่ำกว่า 75% นะครับ Surtur จะทำการร่าย skill โดยการกำดาบนี่ท่านี้เลยมันจะ ไม่สามารถหยุดได้นะครับต้องตีมันให้ตายเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมตายเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ของที่ drop จาก Surtur ประมาณนี้นะฮะมีอะไรบ้างอ่ะ โอ้มีเขาเพิ่มมา1อันนะเป็น costume นะครับ ก็ประมาณนี้เลยจบแล้วครับเกาะที่2กับสายฟรี ทีมผมนะครับนะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ สามารถจัดตามได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะอยากให้ผมพาจัดสกิลแบบไหนพาไปลุยด่านไหนตรงนี้ผ่านยังไงสามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับมาที่วันแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ